เครือโรงพยาบาลกรุงไทยเปิดตัวโรงพยาบาลกรุงไทย นอร์ทเทิร์นในจังหวัดปทุมธานีเพื่อรองรับผู้ป่วยทุกระบบสิทธิการรักษาพร้อมชูแนวคิดโรงพยาบาลสำหรับคุณ โดยโรงพยาบาลตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพกลางชุมชนจังหวัดปทุมธานี ออกแบบเป็นอาคารสูง เจ็ด ชั้น พร้อมให้บริการทางการแพทย์ทางด้านทั่วไปและเฉพาะทาง
ครับเนื่องจากโรงพยาบาลที่เราเปิดอยู่สามแห่งคนไข้หรือผู้ใช้บริการเนี่ยค่อนข้างเต็มแล้ว แล้วก็ เรามาเปิดที่นี่เพื่อให้ประชาชนในละแวกนี้ที่ยังขาดโรงพยาบาลเอกชนในระดับสูง ได้เข้าถึงบริการในโรงพยาบาลของเรา และเราก็มีความพร้อมอยู่แต่เดิมอยู่แล้วก็เลยสะดวกในการที่จะเปิดโรงพยาบาลแห่งนี้ครับ เรามีแผนกพิเศษในเรื่องของทันตกรรมไตเทียมผ่าตัด ทั้งกระดูกและข้อแล้วก็ศัลยกรรมทั่วไป แล้วก็มี mobile check-up ให้บริการถึงที่เราบริการทั้งกองทุนเงินทดแทนและประกันสังคมซึ่งในละแวกนี้มีประชากรหรือมีแรงงาน ทั้งคนไทยและแรงงานต่างด้าวอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นการเข้าถึงบริการเราก็เลยจะเน้นในด้านนี้เข้ามาประกอบครับ คือเรามีวัตถุประสงค์ตั้งแต่เดิมอยู่แล้วตั้งแต่เปิดโรงพยาบาลแห่งแรกว่าเราจะบริการและครอบคลุมทั้งระดับ ล่างกลางบนให้ครอบคลุมทุกระดับชั้นเพราะฉะนั้นเราจึงเปิดให้บริการทั้งกองทุนเงินทดแทนและประกันสังคมในทุกแห่งที่เราเปิดในห้าสาขาที่เรามีบริการให้อยู่ซึ่งตอนนี้เรามี ผู้ประกันตนอยู่ประมาณแสนสี่และต่อไปก็จะเป็นประมาณสักสองแสนคนเราให้บริการในส่วนนั้นและก็ช่วยเหลือสังคมไปด้วยในตัวครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและชุมชนมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีแล้วเพราะฉะนั้นความต้องการของผู้ใช้บริการหรือ ชุมชนหรือสังคมโดยทั่วไปเนี่ยต้องการอย่างไรเรา รู้วัตถุประสงค์ของคนไข้หรือผู้ใช้บริการเพราะฉะนั้นการเข้าถึงก็ดีหรือการให้บริการก็ดีเราจะครอบคลุมทั้งหมด ก็ต้องบอกว่า ลองมาใช้บริการโรงพยาบาลในเครือของกรุงไทยแล้วจะไม่มีคำว่าแพงฮะคือความพร้อมแต่ด้าน ไอ ที ก็ดีเรื่อง network ของเราก็ดีการเชื่อมโยงหรือการบริการทั้งระดับล่างกลางบนแล้วก็ความพร้อมในเรื่องของ การดูแลพิเศษเช่นศูนย์หัวใจหรือไตเทียมนะฮะแล้วก็ความงามนะฮะทันตกรรมต่างๆพวกนี้แล้วก็การผ่าตัดสองกล้องทุกอย่างเราทำได้หมดนะฮะ เรา เกือบพูดได้ว่าเราดูแลได้ทั้ง ห้า จังหวัดปริมณฑลที่อยู่ใกล้เคียง รวมถึงบางเขตของกรุงเทพมหานครตอนนี้ก็มีผู้ใช้บริการมาใช้กับเราบ้างแล้วนะครับ ซึ่งต่อไปในอนาคตเราก็ต้องขอเป็นโรงพยาบาลที่จะขอดูแลสัก ห้า จังหวัดในระดับใกล้เคียงเขตนี้ครับ คือเราไม่ได้บริการเฉพาะในโรงพยาบาลเท่านั้นนะฮะ เรามีโมบายเอ็กซเรย์ เรามีการเชื่อมโยงกับบริษัทโรงงานต่างๆ เข้าไปดูแลสุขภาพ หรือการฉีดวัคซีน หรือการไปให้การปฐมปฐมพยาบาล การดูแลทั้งตัวโรงงานเอง และก็แรงงานเองอยู่ด้วย แม้แต่สำนักงานประกันสังคมหรือ กระทรวงสาธารณสุขที่มีกิจกรรมภายนอก เราก็ไปร่วมมือช่วยเหลือในกิจกรรมทุกอย่างที่ทางสำนักงานหรือกระทรวงต้องการให้เราไปช่วยเหลือ โดยไม่ได้มี ความหมายความว่าค่าใช้จ่ายครับ